สวัสดีครับ มื้อนี้ครัวหลังบ้าน สิออกไป หากินก๋วยเตี๋ยวนะครับได้ยินข่าวว่าพี่ชาย เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่แถว อ่า เอิ้นหยังกันล่ะ สุเหร่าแดงนะครับ เขตบางชันเนาะ ก็จะไปเบิ่งนะครับว่า ชื่อร้านชื่อว่า ก๋วยเจ๋ง เย็นตาโฟนะครับรสเด็ดเนาะ ก็ ไปเบิ่งกันเลยครับว่าผม สิไปในเส้นทางไหนครับจากลาดกระบังนะครับ จากลาดกระบังผ่าน อ่าอันนี้ออกมาจาก สนามบินนะครับออกมาจากสนามบินสุวรรณภูมิ ก็จะ มุ่งหน้าสู่มินบุรีนะครับ ก็จะผ่านถนนร่มเกล้าเนาะ
พระเยซูนะครับบริษัทตีเพชรนะแถวนี้นะครับเป็นมหาลัยนะครับเกษมบัณฑิตนะครับ วิทยาเขตร่มเกล้านะครับช่วงนี้
เขาก็เลี้ยวซ้ายนะครับ ช่วงนี้กำลังทำ ถนนรถไฟฟ้านะครับ รถไฟฟ้านะครับก็ต่อไปความเจริญก็จะคงจะมาแถวนี้ อีกหลายครับ เพราะว่าเขตนี้เป็นเขต มีนบุรีแล้วก็ ทะลุไปหาของรามคำแหงนะครับ เอาสิ แล่นไปน้ำถนน เสรีไทยนะครับ เดี๋ยวไปข้างหน้าก็จะเป็น แยก นะครับ เอาอย่าข้ามสะพานนะครับออกซ้ายนะ ออกซ้ายแล้วก็จะมีทางเลี้ยวขวานะครับแยกขวา เอาสิไปแบบบ่โทษนัดนะครับสิไปแบบเสื้อไผ่นะ บ่รู้ว่าร้านสิเปิดบ่นะครับมื้อนี้ ไฟเขียวพอดีนะครับเลี้ยวขวา พอข้ามสะพานก็จะเป็นสามแยกนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปนะครับตามถนน เสรีไทยนะครับแยกบางกะปิเนาะ นะครับ เลี้ยวซ้ายไปนะครับ ตามถนนบางกะปินะครับ ตรงนี้เขาเอิ้น แยกสามแยกบางชันนะครับ เราก็เลยมาไกลอยู่นะครับ งานก็อยู่ช่วงจุดยูเทิร์นนะครับ เป็นร้านนะครับ เนาะจอดรถใส่เนาะ เห็นร้านไหมครับ ครับเบิ่งกันเลยครับว่า ร้านมีอย่างเนี้ย อ่าถ่ายรูปแล้ว ไม่ลง อ่า อันนี้ร้านนะครับเด้อ เจ๋งเย็นตาโฟ อันนี้จะไปทางบางชันมินบุรีนะครับร้านก็อยู่ปากซอยครับ เจ็ดสิบเอ็ดทับหนึ่ง อันนี้พ่อครัวครับเนี่ย อ่า คนเห็ดเบิ่งกันเด้อครับเด้อ อันนี้ก็ศึกษา อืม อันนี้ก็ พริกแกงเนื้อไข่ดาวนะครับ ยังไงครับ มันจะแซ่บปะ นี่เย็นตาโฟนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกินกันเลย
เขาเช่าเดือนเท่าไหร่ไม่รู้ซิกอ่ะ
หกพัน
นี่สองพัน เนี่ยสองพัน
อ่า ก็วันนั้นมันแพงอยู่แล้ว
อืม
เช่นคนผ่านไปเที่ยว
เขาบอกในกรุงเทพมีด้วยเหรอว่าสองพัน มีเหรอ คนคนก่อนเด้อ
เฮ้ยไม่ต้องปรุงแล้ว
ไม่ต้องปรุงแล้ว
โควิดก็ไม่ไอ้นี่นะ
อร่อยเลย
ชอบเผ็ดก็ใส่พริกเอา
เออพอดีแล้วพอดีแล้ว
นี่ก็คั่วเองจ้ะ
พริกคั่วเองถั่วคั่วเอง ไอ้นี่สงสัยมาต้อง ต้องแวะแน่เลยวันนี้ คอยดูเดี๋ยวต้องแวะแน่
อะไร
บอกจะตามรอย
<laughs> มาเหรอ มามามา เอาลองเบิ้งแบบ เดี๋ยวจะตามรอย
เออตามรอยพี่ดูอ่ะ
ตอนนั้นบอกบอกรถลงอยู่
ไอ้เนี่ยหลังต้องแวะกินแน่ ไม่รู้ขาไปขากลับ
ก็ไม่รู้จักว่าเปิดตรงไหนก็เลยบอก
เพราะเราไปคลองมะเดื่อแล้วก็ต้องแวะ เออมันเลย แม่ตีบอกไปกางเต็นท์นอนข้างน้ำเลยข้างเดี๋ยวก็น้ำป่ามา
ผมยังไม่กล้าไปเลย <laughs> ผมยังไม่กล้านอนเลย
ถ้าคนรู้มันไม่กล้านอนหรอก
โอ้หัวบอกครับ <laughs> ปรุงรสแล้วครับ แซ่บครับ ก็ต้องปรุงเลยนี่ครั้งแรก ก๋วยเตี๋ยวบ่ปรุง ถึกใจครับถึกใจถึกปาก นี่ครับ น้ำตะไคร้ แซ่บ เมนูวันนี้กี่บาท สองอย่างกี่บาท ร้อยยี่สิบ อ่าครับสองอย่างเมื่อนี้เห็นหลายๆเลยครับร้อยยี่สิบบาท ครับ ผ่านไปผ่านมากอะ มาแวะนะครับอยู่ปากซอยเจ็ดสิบเอ็ดทับหนึ่งนะ ถนน เสรีไทย
เยอะครับก่อน
อ่าเยื้องกับกสิกรหน่อยนึงนะครับอยู่ข้าง ปั๊มแก๊สนะ อยู่ข้างปั๊มแก๊สอาจจะหลบๆมุมได้หน่อย
พื้นที่รถจอดได้
อยู่ข้างในก็มีหมุมจอดรถนะครับเขามาจอดได้ เชิญกันนะครับ หมูหมูอยู่แถวนี้ก็ มาได้ครับ สนับสนุน
วันวันศุกร์
อ่า อันนี้ก็หยุดวันศุกร์อีกแล้วนะครับจากร้านในข้าวหมกก็หยุดวันศุกร์ด้วยกัน เนาะ
หยุดละหมาดครับ
หยุดละหมาดอิสลาม
<laughs> อันนี้ก็หยุดเขาสุเหร่าเนาะหยุดไปทำบุญนะครับ วันปกติก็ขายตั้งแต่ สิบโมง ฮอด หกโมงแรกนะครับ เชิญเชิญกันนะครับ กดไลค์ กดแชร์กดติดตามนะครับหรือว่า subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวหลังบ้านนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ